Nissan Almera รุ่น EL นะครับ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 9,900 บาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 พรบทะเบียน โอ้ เยอะแยะนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามารีวิวนะครับ ภายใน 2 นาทีกับ Nissan Almera รุ่น EL ว่าคุ้มขนาดไหนนะฮะ ไฟจะเป็นไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ไฟตัดหมอกก็แจ้งผมได้ เดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับกระจังหน้าโครเมียม แล้วก็จะเป็นรังผึ้งนะฮะ โลโก้ของนิสสันจะขนาดใหญ่เลย มาดูที่ด้านข้าง ล้อจะเป็นล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วนะครับ สเปคยางอยู่ที่ 195/65 R15 นะครับ รุ่นนี้จะไม่มีกล้อง 360 องศานะครับ เพราะว่าเป็นรุ่น EL นะฮะ รุ่นนี้จะได้เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED ติดอยู่ที่กระจกเลย และที่สำคัญเป็นกุญแจ Smart Keyless แล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูด้านใน ก่อนที่จะมาดูพวงมาลัยนะฮะ ประตูของฝั่งผู้ขับขี่นะครับ กระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งผู้ขับขี่ ตรงนี้นะครับเป็นลายคาร์บอน พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction ซึ่งสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ส่วนเครื่องเล่นนะครับจะเป็นแบบมาตรฐาน แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบจอทัชสกรีนก็แจ้งผมได้นะครับ กุญแจ Almera รุ่น EL นะครับจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่แค่รุ่น EL จะเป็นของทุกรุ่นของ Almera จะเป็นแบบนี้นะครับ จะได้ปุ่ม Push Start มาแล้ว แล้วก็จะเป็นเกียร์ออโต้ ตรงนี้จะเป็นระดับของลมแอร์แล้วก็ความเย็นของแอร์แล้วก็ทิศทางนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันเพราะว่าเคลมไว้ว่า 2 นาที ด้านหลังของผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะมีช่อง USB อีกหนึ่งช่องนะครับไว้เสียบ ตรงไฟเก๋งจะเป็นสีส้มนวลนะฮะ ตรงนี้นะครับเป็น Nissan Almera รุ่น EL จะไม่มีสัญลักษณ์อย่างอื่นเลยนะครับ จะมีแค่โลโก้นิสสันแล้วก็คำว่า Almera ตัว EL จะไม่ได้เป็นตัวปะยางฉุกเฉิน จะได้เป็นล้ออะไหล่แทน และนี่คือทั้งหมดของ Nissan Almera รุ่น EL นะครับ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 9,900 บาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 พรบทะเบียนนะครับ และอื่นๆอีกมากมายถ้าลูกค้าต้องการ ผมลืมแจ้งไปเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เบาะหนังก็แจ้งผมได้นะครับ สนใจโทรมาที่ 045 661 771 นะครับนิสสันกันทรลักษ์เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ 2 นาที